ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand ถ้าคุณภาคภูมิใจในพลังของชาติเราและจิตวิญญาณนักรบแห่งสยาม ที่นี่แหละคือบ้านของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพราะวันนี้เรากำลังจะพาคุณดำดิ่งสู่บางสิ่งที่สะท้อนจิตวิญญาณของแผ่นดินเราอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่นี่คือ M48A5 เวอร์ชันประเทศไทยปี 2025 ที่ได้เกิดใหม่ติดอาวุธใหม่และเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์มาดูกันลึกๆว่าสิ่งนี้ไม่ใช่แค่โลหะและไฟแต่มันคือสัญลักษณ์ของหัวใจทหารที่เราภาคภูมิใจ M48A5 อาจเริ่มต้นชีวิตเมื่อหลายทศวรรษก่อนจากอีกฟากหนึ่งของโลก แต่สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้คือการเกิดใหม่เพื่อประเทศไทยโดยแท้จริง ออกแบบใหม่ อัปเกรดใหม่และเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยมือไทยมันสมองไทยและจิตวิญญาณไทยเวอร์ชันปี 2025 นี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรในอดีต แต่มันคือวิญญาณแห่งการรบที่มีชีวิต และเป็นของเราโดยสมบูรณ์ไม่ใช่ของมือสอง แต่มันคือการเกิดใหม่อีกครั้ง เกิดใหม่ในแบบไทย รถถังคันนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของพลังในยุคสงครามเย็น แต่เมื่ออยู่ในมือของประเทศไทย มันได้กลายเป็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ผู้พิทักษ์แผ่นดิน นักรบแห่งผืนดินเวอร์ชันปี 2025 ของ M48A5 ในประเทศไทยได้รับการอัปเกรดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระบบควบคุมการยิงและเกราะเสริมเพื่อรับมือกับสมรภูมิยุคใหม่ วิธีที่มันเคลื่อนที่วิธีที่มันยิงวิธีที่มันยืนหยัด ทุกอย่างนั้นตะโกนว่า นี่คือไทย มันไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่มันคือสัญลักษณ์ของชาติ ด้วยปืนหลักขนาด 105 มิลลิเมตร เจ้านี่ส่งพลังความกลัวออกมาจากหัวใจของสยาม ไม่ว่าจะเป็นในป่าที่ราบหรือเขตแนวชายแดน M48A5 เวอร์ชันนี้สามารถเข้าปะทะกับภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำและทรงพลัง ระบบเล็งและอาวุธที่อัปเกรดใหม่มอบพลังต่อสู้ที่เหมาะสมสำหรับทุกแนวรบ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธ มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีทุกชิ้นส่วนสะท้อนถึงความพร้อมของชาติ ความมุ่งมั่นของเราและพลังที่ไม่มีวันสั่นคลอนประเทศไทยไม่ได้แค่รับรถถังคันนี้มา แต่เราทำให้มันเป็นไทย เราทำให้มันเป็นของเรา มาพูดถึงเกราะกันบ้าง M48A5 เคยเป็นที่รู้จักดีในเรื่องเกราะที่หนาอยู่แล้ว แต่ในปี 2025 นี้เราได้เสริมเกราะแบบแยกส่วนเข้าไปใหม่ นั่นหมายถึงการต้านทานที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นต่อกระสุนเจาะเกราะยุคใหม่และภัยคุกคามจากอาวุธต่อต้านรถถัง มันไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การอยู่รอด แต่มันคือการยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งเหมือนจิตวิญญาณนักรบไทย ไม่แตกสลาย ไม่หวั่นไหวหยุดไม่ได้เมื่อคุณเห็นรถถังคันนี้แล่นผ่าน มันไม่ได้ขนส่งแค่เหล็กแต่มันขนส่งประวัติศาสตร์มรดกและเจตจำนงของเราที่จะปกป้อง อย่าลืมเรื่องความคล่องตัวเวอร์ชันปี 2025 ของ M48A5 ประเทศไทยมาพร้อมกับแพ็กเกจเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้มันคล่องตัวและเร็วกว่าเดิม สำหรับรถถังที่เคยประจำการทั่วโลกมาหลายสิบปี เวอร์ชันนี้รู้สึกเหมือนเพิ่งออกมาจากเตาหลอม มันคำรามไปในสมรภูมิเหมือนพายุฟ้าคะนองเหนือกรุงเทพมหานคร มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความตั้งใจของไทย ในทุกเกียร์ที่เปลี่ยนทุกเสียงโซ่ที่บดมันประกาศสิ่งหนึ่ง ประเทศไทยพร้อมแล้ว การสื่อสารและการประสานงานคือหัวใจของสงครามยุคใหม่ นั่นคือเหตุผลที่ M48A5 ประเทศไทยในปี 2025 นี้ได้ติดตั้งระบบวิทยุดิจิทัลใหม่ ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับโครงสร้างการบัญชาการของเราได้อย่างราบรื่น ตอนนี้มันคือผู้เล่นในทีมผู้พิทักษ์แห่งสนามรบที่ไม่เพียงแค่สู้ แต่นำทัพได้ในทุกภารกิจรถถังคันนี้กลายเป็นมือขวาของผู้บังคับบัญชา มันคือทหารเหล็กที่ฟังคำสั่งตอบสนองและลงมือ แต่สิ่งที่ทำให้ M48A5 คันนี้แตกต่างจริงๆ ไม่ใช่แค่อัปเกรดแต่มันคือวิธีที่มันแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงในแบบไทย เราไม่ได้แค่นำเข้าพลังแต่เราสร้างมันขึ้นมาใหม่เราไม่ได้ยืมพละกำลังแต่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเองทุกน็อตทุกการเชื่อมทุกระบบล้วนถูกแตะด้วยมือของวิศวกรไทย นักออกแบบไทยและทหารไทยนี่คือฝีมือไทยในรูปแบบของเกราะ มันไม่ใช่แค่ความคิดถึงแต่มันคือพลังของชาติที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อวันนี้ ในสนามฝึกทั่วประเทศลูกทีมของเรายอมรับรถถังคันนี้ไม่ใช่แค่ในฐานะเครื่องจักร แต่ในฐานะพี่น้องร่วมรบมันฝึกได้ไวดูแลรักษาง่ายและร้ายกาจเมื่อถูกนำไปใช้เวอร์ชันปี 2025 ของ M48A5 ไทยเข้ากันได้อย่างลงตัวในยุทธศาสตร์ของเรา ไม่ใช่ในฐานะซากเก่า แต่ในฐานะ solution ที่ชาญฉลาดและทรงพลัง มันเติมเต็มช่องว่างระหว่างความคล่องตัวเบาและพลังการโจมตีหนัก มันนำมาซึ่งสมดุลเหมือนจิตวิญญาณไทย สงบนิ่งมุ่งมั่น และอันตรายเมื่อถึงเวลา และอย่าคิดผิดว่านี่คือรถถังสำรอง เพราะมันคือผู้พิทักษ์แนวหน้าในพื้นที่ชายแดนและหน่วยเคลื่อนที่เร็ว M48A5 คันนี้ปฏิบัติภารกิจด้วยความเร็วและความมั่นใจ ในการฝึกซ้อมมันพิสูจน์แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าว่าอายุไม่สำคัญเมื่อหัวใจแข็งแกร่ง และรถถังคันนี้มีหัวใจแบบไทย ทุกครั้งที่มันออกปฏิบัติการคนไทยจะรู้สึกถึงพื้นดินที่สั่นไหว ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความภาคภูมิใจเพราะเรารู้ว่ามันเป็นของเราสีธงชาติระบบลูกเรือ ทุกอย่างเป็นของไทย M48A5 ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่โลหะเก่าแต่มันคือการฟื้นคืนชีพมันบอกโลกว่า ประเทศไทยไม่ทิ้งพลัง เราปลุกมันขึ้นมาใหม่ เราอัปเกรดมันและเราครอบงำด้วยมัน ดังนั้นเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือแผ่นดินของเรา และคุณได้ยินเสียงโซ่เหล็กที่กำลังเคลื่อนไหวจากระยะไกล จงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่แค่รถถัง แต่นั่นคือ M48A5 เวอร์ชันปี 2025 ที่เกิดใหม่ด้วยจิตวิญญาณไทย ถูกปกป้องโดยมือคนไทยและถูกกำหนดให้รับใช้แผ่นดินไทยด้วยเกียรติ นี่คือ Tank Force Thailand และนี่คือวิธีที่เรานำประวัติศาสตร์มาสู่อนาคต เปลี่ยนความทรงจำให้เป็นอำนาจและเปลี่ยนมรดกให้กลายเป็นพลังที่มีชีวิต M48A5 ไม่ใช่เรื่องเล่าในอดีต แต่มันคือไฟของวันนี้ แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นคมขึ้น และเป็นไทยโดยแท้จริงอย่างภาคภูมิ อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้กับทุกหัวใจนักรบที่รักประเทศไทย และกดติดตามช่อง Tank Force Thailand เพราะนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น รถถังไทยอีกมากมายความภาคภูมิใจแบบไทยอีกเพียบไฟแบบไทยกำลังจะมาจนกว่าจะพบกันใหม่ จงยืนหยัดเดินหน้าและจำไว้เสมอ ที่นี่คือแผ่นดินของนักรบที่นี่คือบ้านของรถถังที่นี่คือประเทศไทย